หลังจากที่ผมเล่นเกม Ragnarok มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ในที่สุดผมก็ค้นพบแล้วครับว่า พวกท่านไม่จำเป็นต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข่มเหงเหล่า monster อีกต่อไป เพียงแค่ท่านสวดมนต์ภาวนา ท่านก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าท่านต้องไปสวดมนต์ภาวนาให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาสวดมนต์ตัวคนเดียวกลางป่ากลางดอยแบบผมอย่างนี้เลเวลไม่ขึ้นครับ แต่เนื่องด้วยว่าครับช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีครับ มีกิจกรรมครบรอบ สอง ปีของ Gravity Thailand Serve ค่าสามครับเขาก็มีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น Jumping ตัวละครเอ่ยหรือว่าไม่ได้การสร้างตัวละครใหม่ๆเอ่ยนะครับ ตอนนี้มีผู้เล่นที่สร้างตัวละครใหม่เยอะครับ และช่วงระยะเวลาที่เราว่างไม่ได้เก็บเลเวลนะครับ ผมก็ตั้งใจที่ว่าจะมามอบรอยยิ้ม มามอบความสุขให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ทุกท่านที่ตรงนี้ครับ ระหว่างเส้นทางทางเดินระหว่างนักดาบไปสู่พอนติล่า Channel หนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังเก็บเลเวลอยู่ตรงไหน บางคนอาจจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไปแล้วก็ได้ แต่เชื่อเลยครับว่าเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอาจจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีนะ เท่าไหร่ในช่วงกิจกรรมนี้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสังคมเนี่ยมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แจม monster วิ่งไม่ปิดมอนหรือว่าอะไรก็ตามทีนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดครับ ทำให้รู้สึกว่าสังคมในเกมตอนนี้เนี่ยไม่น่าสนุกเท่าไหร่ครับ ดังนั้นครับผมในวันนี้เนี่ยจึงอยากจะมาจุดประกายความสุขเล็กๆนะฮะที่ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้แบบฟรีๆครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นครับใช้เวลาในการเล่นเกมให้มีความสุขอย่างนี้ครับในการแจก buff เอ บี ครับแม้แต่ monster เนี่ยผมก็อยากจะ sub ให้เลยครับ เนื่องจากคติของเราเนี่ยไม่อยากจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกต่อไปแล้วครับนี่ใครเดินผ่านมาเอาไปเลยครับ เอ บี เจ้าหนูน้อย นี่ครับเขารู้สึกขอบคุณมีการขอบคุณส่ง emotion thank you มาด้วยนะครับ เราก็รู้สึกแค่นี้ก็อิ่มใจแล้วครับ ได้รับรอยยิ้มจากเพื่อนๆครับ นี่ไม่ว่าใครๆ นี่คงคงจะไปซื้อ warp ที่เมืองนักดาบครับ อ้าว อันนี้ยังไม่ทันได้ เอ จี เลย วิ่งไปซะละ ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจครับ ลำแสงเก้าเก้ามาอย่างนี้แสดงว่ากำลังเดินทางไปเปลี่ยนอาชีพนะสำหรับสาย Shadow Chaser แน่นอนครับ ก็ต้องมีการเดินทางรอบโลกสักนิดหนึ่งนะสำหรับสายอาชีพนี้ครับ ถามว่าทำไมผมถึงว่างนะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนครับ เพื่อนของผมนั้นไปลง แอล จี เอส นะครับ ก็เราเลเวลยังไม่ถึงไม่ได้ทำ quest อะไรนะครับ ก็ตอนนี้รอไปก่อนละกันครับเดี๋ยวสักพักก็ต้องมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแน่ๆอ่ะมาอีกคนแล้วสำหรับน้องโนวิดชื่ออะไรเนี่ยคอยหันงั้นเหรอ ชื่อดีจังเลย โอเคครับไปเก็บเลเวลนะ ใน เอ บี Hill ครับเอาลีโนไปด้วย นี่ครับเขาส่งหัวใจมาอย่างนี้เรารู้สึกสุขใจแล้วล่ะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆคนต่อไปครับว่าใครจะเดินผ่านเข้ามาครับ มาครับน้องโนวิดน้อยคนนี้รับเอจีไปก่อนครับเบสซิ่งไหมจะเอาเบสซิ่งไหมไม่เอาครับ เดินเลี้ยวไปแล้ว เจ้าแมวน้อยเอาไปเลยครับ เอ บี ครับ กำลังเดินทางไปสู่เมืองหลวงนะพอนเทราครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับขอขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาร่วมแจมในกล้องของเรานะครับ คนต่อไปครับอ่าเอา เอ บี ไปเลยน้องหมูหวานครับ ให้เดาวันนี้มีสัญลักษณ์ตัวเงินดอลลาร์อยู่นะอาจจะสร้างตัวแม่ค้าก็ได้อ่านี่คนนี้จะไปเป็น Warlock ครับอ่ะคนต่อไป นี่ขอฮิวใช่ไหมให้ carry ไปก่อนครับ เอ บี เค หายฮิวไปเลย โอเคครับขอให้เก็บเลเวลอย่างมีความสุขครับ มาจ้าคนต่อไปครับ ขออะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห Warlock คนนั้นวิ่งไวมากครับสงสัยได้บัมมาแล้ว อ่าคนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็น high class นี่นะ ขอให้มีความสุขครับได้รับพรจากอาตมาอาตมาไปแล้ว น่าจะเดินทางไป จูโน่ครับ สำหรับในการเปลี่ยนอาชีพเป็นไฮอะไรสักอย่างนี่แหละ แหมใส่ปากม็อบสีดำไม่ดูเท่นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นคอสม็อบนะครับ ไม่ใช่ปากม็อบของจริงครับแหมม็อบของจริงแพงเกินไปครับ เมื่อไหร่จะมีเพื่อนๆคนต่อไปเดินมาครับ เราพร้อมที่จะให้ เอ บี และสวดมนต์ภาวนาให้ท่านเก็บเรื่องมีความสุขแล้วก็รูไนท์คนนี้ครับ วิ่งไปแล้ว เราไม่หวังผลตอบแทนครับท่านไม่ต้องแวะมาขอบคุณครับเราเชื่อได้ว่าท่านเร่งรีบที่จะไปเก็บเลเวลหรือว่าเดินทางไปหาเพื่อนอะไรก็ตามทีครับรับเอจิจากผมไปเดินต่อไปได้เลยครับไม่ต้องกังวลอะไรครับ พัดลมเสียแล้วขอบคุณมากครับยินดีครับผม ต้องขอขอบคุณคุณพัดลมเสียแล้วนะครับที่แวะเข้ามาเข้ามาอยู่ในหน้ากล้องของเราครับ หลายท่านชอบสอบถามนะครับว่าช่วงนี้กิจกรรมแบบนี้เนี่ยปั้นตัวละครอะไรดีครับ ส่วนตัวผมไม่สามารถบอกได้ครับว่าผมก็ปั้นไว้เกือบๆทุกอาชีพแหละแต่ว่าตัวหลักๆครั้งนี้ก็คงเป็นบิชอปนะครับก็เล่นตัวละครอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและรู้สึกดีครับรู้สึกว่าอยาก login เข้ามาเล่นนะครับเอาอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ สมัยก่อนเดิมทีเนี่ยผมก็ชอบเล่นสายไพ่นะครับชอบ support ให้กับเพื่อนๆสาวๆเอ้ยไม่ใช่นะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในเกมนะครับ อ๋อน้องคอยหันครับกลับมาแล้วสงสัยเลเวลจะพร้อมเปลี่ยนอาชีพเลยครับแล้วก็ hunter ท่านนี้พร้อมกับ wizard อะไรเด้ง เอส พี แป๊บ นายพิมพ์ผิดใช่ไหม น่าจะเป็นเซตคำเอาไว้นะครับ ตั้งใจอาจจะพูดคำว่าขอบคุณก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับ ท่านสามารถเดินผ่านได้เลยครับ เจอผมตรงนี้ได้นะครับ วันไหนว่างๆผมก็จะมานั่งคอยให้ เอ บี กับเพื่อนๆทุกท่านครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสาย Sorcerer ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงนี้ครับ มีคนปั้นกันเยอะครับ เพราะว่าตัว booster นะคอสฟ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแจ่มเลยครับ สามารถ Demon Dust ได้แบบรัวๆครับ cooldown เหลือนิดเดียวเองอะ่ะ ผมก็เล่นนะสาย Sorcerer เนี่ย แต่ว่าขอกระซิบหน่อยดิ ของแพงจังเลยสายซอเนี่ย ผมสู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไปครับ รับ เอ จี ไปครับ เอา เอ บี ได้ไหม ไม่เอา Blessing ฮะ วิ่งไวจริงๆครับ แล้วก็มาอีกท่านครับ สงสัย เอ จี จะหมดพอดีครับ มาเดินช้าตรงผม ผู้เล่นใหม่เล่นไม่เป็นครับ มีคนครับเอาวิ่งหลบ วิ่งสับขารอครับ เอ จี ให้ไม่ได้ ขอบคุณครับ ยินดีครับผม ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมวันนี้ครับ เอาอะไรอีกไหม น่าจะมีคำถามบางอย่างครับ ให้รีโนไปก่อนอ่าอีกท่านเข้ามาก็ buff เอ จี ไปครับ ว่ายังไงครับ ผู้เล่น ผู้เล่นอะไร ผู้เล่นใหม่เล่นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวก็คงเล่นเป็นเองเลยนะ เล่นไม่ยากครับสำหรับเกม Ragnarok เล่นคลาสไหนดีครับ แหมคำถามนี้เหมือนอย่างที่ผมตอบเมื่อกี้เลยครับ ไม่สามารถตอบได้นะครับ เล่นในสิ่งที่เราคิดว่าชอบแล้วกัน บางทีอาจจะมีสายอาชีพที่เราเห็นคนอื่นเล่นเก่งนะครับ แต่พอมาอยู่ในมือเราเนี่ยอาจจะเล่นแล้วไม่สนุกเท่าไหร่ก็ได้ครับ ต้องลองเล่นแบบ หลายๆอาชีพดูครับ ช่วงนี้เก็บเลเวลง่าย มีมีของ support นะครับ ที่อยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นกล่องกดได้นะครับ กล่องที่กดได้ item นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการติดต่อรับ item ที่ เอ็ม เอ ซี กลางพรเอยล่างพรก็มีครับ ข้าวต้มก็มี support ครับ ก็ เล่นกันได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ เล่นแมวก็ได้นะครับ ช่วงนี้ แมวก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเก็บเลเวลได้ง่าย ไอเทมไม่แพงครับ ประดับก็สามารถไปแลกทำ quest ได้ที่เมืองแมวเช่นกันครับ มีคนเดินผ่านมีกดอีโมหัวใจมาด้วยนะครับ ยินดีครับยินดีฮะ อันนี้ Master Smith ก็น่าจะเป็น mechanic ครับ หรือว่าจะเอามาปั้นเพื่อตีดาบไปเฉย อันนี้ไม่ทราบครับ มีเดินแวะมากดหัวใจด้วยครับ อ่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร สู้ๆสู้ๆ เห็นท่านครับ ผู้เล่นใหม่ที่เล่นไม่เป็นไปแล้วนะครับ โมเดลบัฟครับ นี่พีทเหมือนกันเราก็ไม่ยอมครับ เอา เอ จี ไปน้อง เร่งซะหน่อยครับ เดี๋ยว ตอนต่อไปมาพบกับเต้งคำนะครับ มาดูกันสิครับว่าการเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ การเล่นเป็นบิชอปเนี่ย มันจะสบายอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคอยดูกันที่คลิปต่อไปครับ